ปั่นเข่าหน้าเบาไส้พี่น้องสบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ อ่ามาพบมาพอกันอีกแล้วข้าพเจ้ามาปั่นเข่าซอยเบาไส้มื้อนี้ ผู้ที่ออกคลิปน้ำข้าพเจ้าตลอดนั่นแหละพี่น้องหาปูหาปลาหาใส่ตอกใส่ไส้เนาะ ครับเป็นโมกับบ่าวกีนี่แหละครับมาซอยรับปั่นเข่าสองล้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ สองล้านเนาะของบ่าวไส้ผู้เดียว นี่อีกล้านหนึ่ง พูนโหดผลล้านหนึ่งอยู่พุ่น สองล้านพี่น้องมื้อนี้กินต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ดเออ คนเขากินต้มเป็ดมันก็บ่ได้ทายยาวปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย เออเฮาฆ่าคนเขาเนี่ยเมื่อกี้ก็บ่ได้บ่ได้ทายยาวปานใดเนาะ นี่เจ้าของเพิ่นก็ได้นี่นี่ใส่หมวกสีแดง ปั่นเขาพี่น้องปั่นเขา อู้นี่รถปั่นเขาเขาเจ้าเครื่องใหญ่นี่ แป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย เขากับบ่หลายปานใดเนาะร้านนี่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่เครื่องปั่น ใส่รถก็ได้ โอ้คักคักคัก พี เค เอส พี เค เอส <laughs> ยี่ห้อรถบ่บ่ฮู้ นี่ นี่เจ้าของเขาเจ้าของเขาเจ้าของหน้าสบายดีนะ บ่เห็นนะ <laughs> เมาไส้พี่น้องเมาไส้เออ <laughs> แป๊บเดียวหนึ่งเนาะ ปั่นเขามานี่ กลับมาซอยเพิ่นเนาะ ซอยทุกคนนั่นแหละพี่น้องปล่อยกันแล้ว มาตาหักแพงกันกับมาซอยเนาะ นี่ยังน้อยหนึ่งแต่ยังอีกร้านหนึ่งเนาะ ปั่นเขากินต้มเป็ดมานี่ ก็ได้เขาไล่สอบอยู่คนก็ไล่เติบมานี่ก็ได้ เออค่ะ เบิ่งเบิ่ง ใส่รถไถหน้าสามคันเนาะแก่เขาคือสิพอดีแหละ แล้วก็แก่เขาเลยว่าซั่น ก็แป๊บเดียวเนาะพี่น้องเบิ่ง ข้าวเดียวแปด แปด พอสิแล้วนะร้านนี้เนาะ ยังร้านที่สองพี่น้องเอ้ย นี่คนข้าวเดียวนะ ย่างตัวเทิงน้อยหนึ่งเนาะได้ เออก็ ติดตามอีกพี่น้อง ได้กินต้มเป็ดไปเนาะ <laughs> บ้านเขาบ้านเขากินต้มเป็ด ผลนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย สิอัปเดต เป็นในหยาในหยาไปเนาะ อ่าถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะทุกท่าน แป๊บเดียวประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเนาะ บ่ลนเนาะ เขาบ่ร้ายปานใดพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขากันเลย จะคันเนาะรถไถสามคันพี่น้อง ประมาณอยู่สามสิบปลายสอบเนาะ คาดว่า สามสิบปลายสอบ เราใส่ว่าเนาะ แต่เขาเพิ่นกับบ่ร้ายปานใดปีนี้มันก็เขาบ่ได้ได้แน่พี่น้องเอ้ย มันแดงหลายเนาะปีนี้ก็ได้น้อยนึงเขาก็ได้ อันที่ว่า สิ้นสุดลงเนาะสำหรับร้านแดก ยังร้านที่สองว่ะได้จักสอบก็พอ <laughs> เออ นี่ก็อีพอพอของวอไซเนาะ ประมาณเท่าไหร่วอไซ จักสอบ ผ่านมาสามสิบ
สามสิบปลาย
เออนั่นแหละประมาณนั่นแหละพี่น้องสามสิบปลายสอบ
สามสิบปลาย
<laughs> ปีนี้ก็บ่ได้เขาเนี่ยเนาะเขามันมันอยากแดงแน่มันอยากเสียหลายพี่น้องเลย ถ้าติดตามด้านที่สองเนาะ คนด้านที่สองเอาอยู่บ่
สามสิบแปดได้ครับกู
สามสิบแปดเหรอเออ เส้นเขาปลูกเนาะพี่น้องสามสิบแปดสอบ ใส่รถไถสามคัน อ่า สิ้นสุดลงเนาะด้านทำอิฐ ข้าวเดียวแป๊บเดียว เอา ไปด้านที่สองต่อวันนี้เนาะ แต่ว่าต้องได้ยู่รถกันพี่น้อง รถบ่ไปเนาะรถติดเอา ไปบ่ได้รถนี่ ต้องได้ยู่วะนี่ โอ้ย อยู่รถอยู่รถป่ะนี่รถบ่ไป โอ้ใส่ใส่รถไถแกพอ <laughs> ใส่รถไถแกพอนี่ นะอยู่รถนะพี่น้อง สองคันนอนรถไถพร้อมรถไถกระดึงเพราะรถไถ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ยเรื่องไร แกกันพอ
ได้เลย พาพายเด้อ
อ่ะมาร้านที่สองก็ยังแก่กันต่ออยู่พี่น้อง มันบ่แห้งปานใดเนาะแต่ว่าเครื่องจักรนี่แห้ง <laughs> แต่ว่ารถนี่บ่จักแห้ง นี่แหละเนาะบรรยากาศ ช่วยเหลือกันพี่น้องเอ้ยคนลาวเฮานี่ ช่วยแต่ก็กินแน่เนาะแล้วเวียกแล้วก็กินบาด ต้มเป็ดต้มไก่ ไอ้นี่คนงานหลายมื้อนี่ นี่แหละเขาก็ได้ เราก็คาดว่าประมาณ สี่ห้าสิบสอบเพิ่นว่า โอ้เครื่องจักรนี่ เบิ่งเครื่องกลก่อน รถนี่คากเว้ย <laughs> รัดแปลงรัดแต่ง แต่ว่าเครื่องนี่ใหญ่ดี ไวดี
ใส่น้ำมันก่อน
ห้วยมีปอกอีกวะนี่
ใส่น้ำมันข้นก่อน
เฮ็ดคือคนมากเรานี่โอ้ย
<laughs> มันจึงเอามันจึงเดือนงานดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าตากับใครเอาที่เขาเห็นน่ะ
<laughs>
สองล้านสองพี่น้อง
ล้านสองล้านสอง
สองพี่น้อง แม่ครัวเฮ็ดกินบ่ทัน
มา
โอ้ยบ่ไหว
พอดีได้แล้วงานนี้พอดีต้มเป็ดต้มเป็ดเดือดแป้งมาสั่นเดือดแป้งเหรอ
แม่นแม่น
โอ้เดือดกล้ามพี่น้องมีเดือดกล้ามพร้อมมานี่ <laughs> เอาเอาล้านที่สอง <laughs>
เอาบ่
โอ้ยเอาอะไรเอาอะไร
บ่ไหวเพิ่นว่า เอาลูก
ข่อยบ่กินเหล้าข่อยบ่กินเหล้า เบียร์แค่นี้
ต่อจ้ะนะ
<laughs>
แล้วพุ่นแหละกินเหล้าแล้วเช้าจังว่ากันซั่นน่ะ
เอาเนาะ ติดตามพี่น้อง อ่าพ่อแม่พี่น้องร้านที่สองเริ่มขึ้นแล้ววะนี่ <laughs> เปิดสากขึ้นแล้วเนาะร้านที่สอง ร้านนี้ก็สิบ่ล้นมาได้ดอกพี่น้องประมาณอยู่ สามสิบนาทีน่ะจะเดี๋ยวเนาะบ่ใหญ่ปานใดคือเก่า เริ่มเปิดสากขึ้นร้านที่สอง ขออภัยสำหรับเสียงจักรเนาะที่มันลังแห้งหลายพี่น้อง นี่นี่แหละเครื่องจักรคนเขา เปิดสากขึ้นแล้วร้านที่สอง ก็ จะได้เฮ็ดช่วยเพิ่นคือเก่านั่นแหละพี่น้อง อ่าติดติดตามเนาะตอนกินข้าวเพิ่นแหละพี่น้องมีเมนูเด็ดลาบเป็ดว่าซั่นเพิ่นว่า เออ <laughs> เฮ็ดซอยข้าวเจ้ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ <laughs> เฮ็ดเวียกก่อนดอกเด้อพี่น้องเอ้ย พอกันตอนกินพุ่นอ่ะ เดี๋ยวสิอัปเดตเป็นระยะระยะให้เบิ่งเนาะ คนเขาคนเขา วิธีการยัดเขาเนาะ เบิ่งเพิ่นยัดเขาไว้ขนาดพี่น้อง ปับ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 ใส่เลย ผู้โยนก็โยนเนาะ เบิ่งไปก็เสียวมือไปนำ <laughs> ส่งยานมือเขา อัปเดตอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง กายครึ่งนะเนาะตอนนี้ก็ เหลือน้อยหนึ่ง ประมาณนี้ละ นั่นแหละเข้าที่ใดกันได้เนาะ ช่วงท้ายๆนี่สิร้ายแน่พี่น้องว่ามันมันมันมาใหญ่อยู่กกเนาะ เอออัปเดตไปเทื่อละอันเทื่อละคันเด้อพี่น้อง คนเขาเมื่อนี้ก็ได้ ดีแต่หลายคนล้มแห้งพี่น้องเมื่อนี้ล้มดีแต่ล้มแดดอยู่กลางทงคักแน่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องแต่ก็แดดเนาะ แดดแต่ก็ดียังดีที่มีร่มอยู่มีร่มพัดเย็นอยู่ เสียงจากแห้งได้พี่น้องเอ้ย อ่าถือว่าเป็นอันสำเร็จอีกล้านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวละล้านที่สองพี่น้อง นี่ เขาที่ได้ก็ ประมาณอยู่ ห้าสิบเนาะ ห้าสิบปลายน้อยหนึ่ง นี่แหละพี่น้องเขาที่ได้กันเนาะเสร็จสิ้นแล้ว เรียบร้อยด้านที่สองเนาะต่อไปกับทากินเขาวัน หาสิบปลายหน่อยหนึ่ง มีแต่กินเข่าวันนี้เก็บ รถเก็บยังวันนี้ก็ไปกินเข่าเนาะ